ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam หญิงไทยต่างแดนนะคะวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะไปท่องเที่ยวป่าอีกนะคะไปท่องเที่ยวป่าเห็ดไปดูธรรมชาติอันสวยงามนอกเมืองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะไม่พูดเรื่องซีเรียสจะไม่พูดเรื่อง เกี่ยวกับสงครามจะไม่พูดเรื่องเกี่ยวกับข่าวฆาตกรรม แต่จะพาพลัง FC นะคะ ของช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เราจะไปท่องเที่ยวป่ากันนะคะเราจะไปสำรวจป่าสำรวจเห็ดนะคะเราจะไป เก็บเห็ดด้วยกันนะคะคลิปนี้นะคะมันเหมาะสำหรับท่านที่ชอบความตื่นเต้นความผจญภัยชอบการท่องเที่ยวในป่าแล้วก็ชอบการไป ดูธรรมชาตินะคะทิวทัศน์อันธรรมชาติภูเขาป่าไม้ แล้วก็ป่าเห็ดนะคะแล้วก็ผลไม้ป่านะคะคลิปนี้นะคะถ้าพลัง FC ของช่อง Kanlayapha Madam นะคะถ้า ชอบ คลิปการเก็บเห็ดชอบการผจญภัยการท่องเที่ยวป่าก็เรียนเชิญทุกท่านติดตามกันเลยค่ะติดตามคุณนกไปเลยค่ะ เราไปสนุกสนานไปเที่ยวชมธรรมชาติไปเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะวันนี้ค่ะ ไปตื่นเต้นด้วยกันเลยค่ะตาม คุณนกไปเลยค่ะ นี้เรายังไปไม่ถึงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ หน้า ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะพอดี บริการนะคะคนขับรถ เขา อยากจะทานไอศครีมนะคะก็เลยต้องหยุดนะคะหยุดทานไอศครีมกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกครั้งนะคะ อาจจะไปเจอกันที่ skogen เลยนะคะนั่นก็คือป่านะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดนะคะเพื่อนๆเห็ดเหลืองค่ะเจอแล้วค่ะ ตอนนี้ คุณนกมาที่ป่าเห็ดแล้วนะคะ
Där långt in också, här under. Här under också.
ตอนนี้เราพบเห็ดอีกแล้วนะคะ สนุกกันแล้วค่ะคุณเพื่อนๆเริ่มสนุกแล้ว เจอ วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะคะ ที่เราสามารถเจอเห็ด เหลืองมากมายเลยนะคะ เขาจะซ่อนอยู่ใต้กอไม้ค่ะคุณเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ สนุกมากๆเลยค่ะกับ เก็บเห็ดค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดประเทศสวีเดน สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่คือเห็ดเหลืองนะคะ ตอนนี้เจอ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็ดเขา จะ ชอบขึ้นอยู่กับหญ้ามอสนะคะ อันนี้คือหญ้ามอสนะคะ ทุกท่าน นี่คือเห็ดเหลืองนะคะ นี่ก็ใช่ค่ะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ เห็ดเหลืองค่ะ สำหรับทุกๆท่านนะคะ พลัง FC ที่ติดตาม ช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ ก็ จะเห็นรูปลักษณะของเห็ดแล้วเนาะ ว่าดอกเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะชอบขึ้นหญ้ามอสนะคะ อันนี้หญ้ามอสให้ทุกท่าน ได้เห็นกันเลยเนาะ นี่คือเห็ดเหลืองค่ะ และนี่คือป่าในประเทศสวีเดนค่ะ คุณนกเจอเห็ดอีกแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มเลยนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ ก็จะต้องเข้าไปในป่าลึกหน่อยนะคะ ตอนนี้คุณนกอยู่ในป่าคนเดียวนะคะ เดี๋ยวจะต้อง เรียกเพื่อนก่อนนะคะ คุณนกเจออีกแล้วค่ะ เห็ดค่ะ เจออีกแล้วค่ะคุณเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูป่าเลยนะคะ ป่าประเทศสวีเดนค่ะ ค่ะ คุณเพื่อนคะ พลัง FC ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ ตอนนี้คุณนกก็พบเห็ดมากมายเลยนะคะ ตอนนี้คุณนกยังไม่กล้าไปไหนนะคะ เพราะว่า คุณนกอยู่ในป่าคนเดียวค่ะ เดี๋ยวต้องรอบริกะมาก่อนนะคะ คุณนกไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้นะคะ ต้องรอก่อน เพราะว่า มันเป็นป่าค่อนข้างรกทึบนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ คุณนกก็เลยต้องยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้คุณนก อยู่ในป่าคนเดียวนะคะ ก็ต้องรอบริการมาก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นป่าค่อนข้างรกทึบนะคะ คุณนกมาเจอป่าเห็ดนะคะ โชว์ทุกท่านเลยใช่ไหมคะ ดอก เห็ดเหลืองดอกใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่คุณนกไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ก็เลยต้องหยุดพักรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ไม่กล้าขยับเขยื้อนค่ะ กลัวค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่านะคะ ป่าค่อนข้างรกทึบเนาะ ก็เลยต้องหยุด รอก่อนนะคะ แล้วก็รอเฝ้าเห็ดอยู่ เห็ดดอกใหญ่มากๆเลยค่ะ เห็ดเหลืองนะหรือคุณนกจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเห็ดทองนะคะ ซึ่งมีราคาค่อนข้างแพงเนาะ ตอนนี้ก็นั่งเฝ้าป่าเห็ดอยู่ นั่งเฝ้าป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวรอบริการมานะคะ ก็คุยกันไปพลางๆเนาะ เดี๋ยวบริการมา เก็บตรงนี้เสร็จเดี๋ยวคุณนกจะเดินเข้าป่าลึกเนาะ เราจะไปผจญป่ากันค่ะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหลงนะคะ เพราะว่าบอดี้การ์ด เขาเป็นคนสวีเดนนะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ชำนาญป่าเนาะ <laughs> ก็พูดคุยเนาะระหว่างที่พูดคุยก็ รอด้วยนะคะ รอบอดี้การ์ดมา โนเขามาแล้วค่ะ บริการของนกมาแล้วค่ะ โอ้โห fyra styck อ๋อ har du såg svamp?
Jag kan hitta själv.
Ja, du kan hitta själv. Det är bra. Kan du se mig? Jag är inne här.
Bajsar du?
Nej. Jag väntar på det plocka svamp.
Hittar du svamp där?
Jo, kom in.
Ja, jag tror man måste gå längre in.
Kom, kom. Ja. Precis, du kom där.
Oj, det diket här.
Sen du ser mig här. ตอนนี้บอกให้เขาตามเสียงของคุณนกมานะคะ ตอนนี้เขากำลังมาอยู่นะคะบริการ ก็ตอนนี้คุณนกก็เกิดความอบอุ่นแล้วนะคะ ไม่กลัวแล้ว เพราะตรงนี้มันเป็นป่าค่อนข้างทึบนะคะ เดี๋ยว มาดูกันเลยค่ะมา การเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเหลืองค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำการเก็บเห็ดอยู่นะคะ คุณนกก็ให้บริการเก็บนะคะ คุณนกก็ ทำคลิปวิดีโอค่ะ สู่สายตาเพื่อนๆพลัง FC นะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังสนุกสนานเกี่ยวกับการเก็บเห็ดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คือวิธีเก็บเห็ดนะคะ ค่ะ นี่คือวิธีการเก็บเห็ดนะคะ เห็ดเหลือง อันนี้หนึ่งกอนะคะ จะมีหลายดอกนะคะ Hur många หนึ่งดอกเลยนะคะ นี่ดอกที่สองโอ้โห ดอกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ Visa dem också เนี่ยดูผม อันนี้ดอกที่สามนะคะหนึ่งกอนะคะ ตามไปด้วย ดอกที่หนึ่งกอนะคะ อันนี้ดอกที่สี่นะคะ โอ้โห สี่ กอนี้นะคะ มีทั้งหมด7ดอกนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ตอนนี้พลัง FC ที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงจะสนุกไปกับคุณนกแล้วนะใช่ไหมคะ ที่เห็นป่าเห็ดนะคะ เขาจะซ่อนอยู่ ในป่าอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใช่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราจะต้องใช้ความสังเกตค่ะ พอเราเขี่ยขึ้นมานะคะ เราก็จะพบเลยนะคะ เป็นกลุ่มเลยนะคะ นี่คือเห็ดสวีเดนค่ะ คุณนกเริ่มสนุกแล้วค่ะ เขาจะซ่อนอยู่ใต้กอหญ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้อีกค่ะ เขาจะซ่อนอยู่อย่างนี้ค่ะ พอเราเขี่ยกอหญ้านะคะ ก็จะพบอีกหลาย ๆ ดอกนะคะ มันจะอยู่ใต้นะคะเพื่อนๆ เห็นเลยใช่ไหมคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ก็คงจะเริ่มสนุกกับคุณนกแล้ว แล้วก็คงจะบอกว่าอยากจะมาเก็บเห็ดกับคุณนกจังเลย Välkommen till Sverige ตอนนี้คุณนกแล้วก็บอดี้การ์ดนะคะ เราก็เข้ามาในป่า ลึกเรื่อยๆนะคะ เริ่มสนุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังหน่อยนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวังเพราะว่า เห็ดนะคะ เขาจะซ่อนอยู่ใต้หญ้านะคะ วันนี้คุณนกก็ กำลังเดินอยู่ในป่าค่ะเพื่อนๆ อยู่ในป่าค่ะ เราก็หาเห็ดนะคะ ตอนนี้คุณนกออกมานอกป่าแล้วนะคะ กลับมาที่เดิมนะคะ กลับมาที่เดิมตอนนี้เรา เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ เขาจะซ่อนอยู่ในป่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ สนุกค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ หลังจากที่ออกจากในป่านะคะ ออกมาข้างนอก ก็เจอเห็ดค่ะ แล้วซ่อนอยู่ใต้หญ้านะคะเพื่อนๆ เขาซ่อนอยู่ใต้หญ้าค่ะ ซ่อนอยู่ใต้หญ้ามอสนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็คงนึกสนุกแล้วนะคะ ก็ welkommen ก็ยินดีต้อนรับสู่ประเทศสวีเดนนะคะ มาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ มาเก็บเห็ดด้วยกันเลยค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดประเทศสวีเดน เห็ดค่ะเห็ด ก็เป็นอะไรที่สนุกนะคะ เก็บเห็ดนะคะ ออกมาข้างนอกนี่ดอกจะค่อนข้างเล็กนะคะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้นะคะ เพราะถ้าเราปล่อยผ่านนะคะ คนที่มาทีหลังเราเขาก็เก็บหมดค่ะ คุณนกก็เลยต้องเก็บค่ะ เก็บให้หมดนะคะ ไม่ให้เหลือนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ป่าเห็ดนะคะมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะซ่อนอยู่ใต้หญ้าแบบนี้ค่ะ โชว์เลยค่ะ ซ่อนอยู่ใต้หญ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ซ่อนอยู่ใต้หญ้าแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยนะคะ มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มากที่สุดวันนี้นะคะ เป็นอะไรที่โชคดีค่ะ เห็ดค่ะเห็ด เห็ดค่ะ เก็บเห็ด in Sweden ตอนนี้เจอเห็ดมากมายเลยนะคะ เพียงแค่กลุ่มเล็กๆนะคะ แต่ก็สามารถที่จะเจอเห็ดมากมายเลยนะคะ วันนี้นับว่าเป็นวันที่โชคดีนะคะ ที่เจอเห็ดค่ะ En timme va vi var här eller en halv
Får se, jag vet inte.
จะเต็ม
En timme, en timme.
ก็1 ชั่วโมงนะคะ ก็จะเต็มตะกร้าแล้วค่ะ พอดีเราโชคดีเรามาเจอเห็ด <laughs> ป่าเห็ด โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ช่วยดูโฆษณาให้คุณนกด้วยนะคะ เพราะตอนนี้โฆษณาเข้าช่องของ Kanlayapha Madam แล้วนะคะ ถ้ารักรอยยิ้มของคุณนกนะคะแล้วอยากจะเห็นรอยยิ้มของ Kanlayapha Madam นะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ฟังโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าคุณนกพูดอะไรผิดพลาดนะคะ ใช้คำพูดที่มันไม่สละสวยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ